สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าอยากพูดว่าあなたに似合うภาษาไทยจะพูดว่าอะไรคะ โอเคค่ะ วันนี้เรามาเรียนคำว่า เหมาะกับ เข้ากับ กันนะคะ การเชื่อมต่อจะมี 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 A เหมาะกับ B A เข้ากับ B แบบที่ 2 A กับ B เหมาะกัน A กับ B เข้ากัน กับという単語が A と B の間にあるので、後ろの部分はกับを使いません。กันという単語を使用します。 A กับ B เหมาะกัน A กับ B เข้ากัน โอเคค่ะ簡単な質問のやり方はเหมาะไหม เหมาะไหม เข้ากันไหม เข้ากันไหม 似合う合うという意味です。โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ หมวกใบนี้เหมาะกับคุณ หมวกใบนี้เข้ากับคุณこの帽子はあなたに似合います。A と B を入れ替えることができます。คุณเหมาะกับหมวกใบนี้ คุณเข้ากับหมวกใบนี้ โอเคค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ ผมทรงนั้นเหมาะกับคุณ ผมทรงนั้นเข้ากับคุณその髪型はあなたに似合っているผมทรงนั้นเหมาะกับคุณ ผมทรงนั้นเข้ากับคุณ ต่อไปนะคะ ผมสั้นเหมาะกับฮานะจัง ผมสั้นเข้ากับฮานะจังショートカットがฮานะจังに似合ってるねผมสั้นเหมาะกับฮานะจัง ผมสั้นเข้ากับฮานะจัง โอเคค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ คุณเหมาะกับสีแดงดีนะ คุณเข้ากับสีแดงดีนะあなたは赤がよく似合いますคุณเหมาะกับสีแดงดีนะ คุณเข้ากับสีแดงดีนะ ประโยคต่อไปนะคะ ชุดแสกชุดนี้เหมาะกับรองเท้าคู่ไหน ชุดแสกชุดนี้เข้ากับรองเท้าคู่ไหนこのワンピースに合うのはどの靴かなชุดแสกชุดนี้เหมาะกับรองเท้าคู่ไหน ชุดแสกชุดนี้เข้ากับรองเท้าคู่ไหน โอเคค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ ฉันไม่เหมาะกับสีฉูดฉาดเกินไป ฉันไม่เข้ากับสีฉูดฉาดเกินไป私には派手すぎて似合わないฉันไม่เหมาะกับสีฉูดฉาดเกินไป ฉันไม่เข้ากับสีฉูดฉาดเกินไป โอเคค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ แกงเขียวหวานกับขนมจีนเหมาะกันดีนะ แกงเขียวหวานกับขนมจีนเข้ากันดีนะขนมจีนはタイのそうめんです。グリーンカレーとそうめんはとても合いますね。แกงเขียวหวานกับขนมจีนเหมาะกันดีนะ แกงเขียวหวานกับขนมจีนเข้ากันดีนะ โอเคค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ เสื้อกับกางเกงไม่เหมาะกัน เสื้อกับกางเกงไม่เข้ากันそのシャツとズボンは合ってないね。เสื้อกับกางเกงไม่เหมาะกัน เสื้อกับกางเกงไม่เข้ากัน ประโยคต่อไปนะคะ สีไหนเหมาะที่สุด สีไหนเข้ากันที่สุดどの色が一番似合うかなสีไหนเหมาะที่สุด สีไหนเข้ากันที่สุด ต่อไปเป็นบทสนทนาสั้นๆนะคะ อันนี้เหมาะไหม อันนี้เหมาะไหมこれ似合ってるอันนี้เหมาะไหม เหมาะนะ ดูดีนะ似合うよเหมาะนะ ดูดีนะ全然似合わないよと言いたいときはいろいろな言い方がありますよ。ไม่เหมาะเลย ไม่เหมาะเลย ไม่เข้ากันเลย ไม่เข้ากันเลย ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย皆さん使ってみてくださいตัวอย่างต่อไปนะคะ คิดว่าลิปสีแดงเหมาะกับฉันไหม คิดว่าลิปสีแดงเข้ากับฉันไหม赤いリップは似合うと思うคิดว่าลิปสีแดงเหมาะกับฉันไหม คิดว่าลิปสีแดงเข้ากับฉันไหม ลิปはลิปสติกですね。
สีชมพูน่ารักกว่านะ สีชมพูน่ารักกว่านะ ピンクの方が可愛いよสีชมพูน่ารักกว่านะ โอเคค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ กระเป๋าใบนี้เหมาะกับคุณมากกว่าฉันนะ กระเป๋าใบนี้เหมาะกับคุณมากกว่าฉันนะこのカバンは私よりあなたの方が似合うよกระเป๋าใบนี้เหมาะกับคุณมากกว่าฉันนะ กระเป๋าใบนี้เข้ากับคุณมากกว่าฉันนะ ต่อไปค่ะ ฉันจะแนะนำแหวนที่เหมาะกับคุณ ฉันจะแนะนำแหวนที่เหมาะกับคุณあなたに合う指輪を紹介しますฉันจะแนะนำแหวนที่เหมาะกับคุณ ฉันจะแนะนำแหวนที่เข้ากับคุณ ประโยคต่อไปค่ะ แว่นทรงกลมไม่เหมาะกับเธอหรอก แว่นทรงกลมไม่เหมาะกับเธอหรอก丸眼鏡が君に合わないよแว่นは眼鏡ทรงは形กลมは丸แว่นทรงกลมไม่เหมาะกับเธอหรอก แว่นทรงกลมไม่เข้ากับเธอหรอก โอเคค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ น้ำหอมกลิ่นนี้ไม่เหมาะกับคุณ น้ำหอมกลิ่นนี้ไม่เข้ากับคุณこの香水の匂いがあなたに合ってないですน้ำหอมกลิ่นนี้ไม่เหมาะกับคุณ น้ำหอมกลิ่นนี้ไม่เข้ากับคุณ โอเคนะคะ ต่อไปเรามาแปลภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยกันค่ะ ประโยคนี้แปลว่าอะไรคะคำตอบค่ะ สีนี้ไม่เหมาะกับฉัน สีนี้ไม่เข้ากับฉัน ประโยคต่อไปนะคะ ประโยคนี้แปลว่าอะไรคะคำตอบค่ะ กระเป๋าใบนี้เหมาะกับชุดของคุณนะ กระเป๋าใบนี้เข้ากับชุดของคุณนะ โอเคค่ะ ทุกคนทำได้ไหมคะ วันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย